เวลาแบบมันมี
ถ้ามีโอกาสก็ดูครับ
อือหือ ดูชุดเขาหรือว่าอะไรคะ
ดูการเต้นครับ
อืมแล้วเต้นเป็นป่ะ
ไม่เป็นครับ
อ้าว อ่ะ แล้วอยากรู้ว่าระหว่างสาวกิจกรรมกับสาวที่เรียนเก่งอะในความคิดหลังอะผู้หญิงแบบสองแบบเนี้ยอะไรที่มีแบบในความคิดเรารู้สึกว่าเขาป๊อปป๊อปกว่ากันอะ
สาวกิจกรรม
อืม
กิจกรรม
ทำไมอะ
ก็ เราก็เป็นคนกิจกรรมอยู่แล้วครับก็
เออเออเออ
ไม่สาวกิจกรรม
ขอเหตุผลหน่อยดิ
ไม่เหมือน
เดี๋ยวเขียนไม่ได้ เอาแบบว่าเพราะเรารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันเอาตาม
ขอเป็นเหตุ
ก็เหมือนแบบว่าอาจจะชอบบางคนอาจจะชอบสาวที่เรียนมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกแบบเฮ้ยผู้หญิงเรียนดูมีความคิดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะช่วยแนะนำอะไรเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
และที่เมื่อกี้หลังบอกว่าเอ้ยชอบสาวกิจกรรมอะไรเงี้ยเออด้วยเหตุผลคือเพราะอะไร เพราะแบบเอ้ยดูเป็น
เพราะ แบบเราเป็นคนกิจกรรมอยู่แล้วอะไรแบบ
อืมอืมอืม
ก็แบบสมมุติถ้าแบบ เออชวนไปวิ่งเล่นชวนไปทำอะไรแบบ
อืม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 
เล่นกีฬาอะไรทำกิจกรรมอะไรเราก็ทำได้อยู่แล้ว
อืมก็น่าจะแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันได
อาจจะ ไปกันได้ใช่ครับ
้ อืมแล้วดูว่าแบบ อ่ะแล้วสาวเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงรู้สึกแบบ
มันก็ ดีคนละอย่างครับเออเด็กเรียนอาจจะแบบ
เออเออ
ดึงเราได้แบบ ดึงเราแบบเรียนดึงแบบให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ครับ
อืมอืมอืม อือหือ อ่ะแล้ว
ติวอะไรแบบเนี้ยแบบช่วยติวหนังสืออะไรได้
อือหือแล้วในสายตาถ้าสมมติให้ตอบแทนผู้ชายทั่วไปอย่างเงี้ยคิดว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะเลือกอะไร ระหว่างแบบสาวที่ทำกิจกรรมกับสาวที่แบบเรียนเก่งอะไรเงี้ยเด็กเรียน กับเด็กกิจกรรม
สมัยนี้
อืม
สมัยนี้เขาก็ ไม่ค่อยมองหรอกครับว่าแบบเด็กกิจกรรมกับเด็กเรียน
อืมอืมอืม
เขามองคือแบบ
สวย
สวยคนไหนสเปคคนไหนสวยคนไหนหน้าตาดีอะไร
อืม
ใช่
จริงเหรอ
จริงครับ
ดูโหดร้ายเนาะ
ครับผมสมัยนี้นะ
อืม อะทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงมาถามว่าแบบเฮ้ย เหมือนแบบว่าหลังเป็นนักกีฬาใช่ปะก็อาจจะมีแบบแฟนคลับมากหน้าหลายตาคอยตามมาเชียร์อะไรประมาณเนี้ยชอบเอ้ยพี่นักกีฬาอะไรอย่างงี้หุ่นดีแบบสูงอะไรเงี้ยทีเนี้ยแบบเราอยากจะทำตัวยังไงให้มันโดดเด่นจากแฟนคลับคนอื่นๆอะไรเงี้ยมีคำแนะนำปะ ผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
ใช่ ถ้าเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมีแต่ผู้หญิงมาคอยตามเราอะไรเงี้ยเออมันจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเขาจะต้องทำตัวยังไงในความคิดเราอะ
ถ้าสมมติผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนเราหรือว่า
ก็เป็นผู้หญิงทั่วไปแหละแต่เขาอยากแบบเหมือนโดดเด่นอะเออ
เด่น อ๋อ